สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ประดิษฐ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
วันนี้มาอยู่ที่อุบลนะคะ สวน
สวัส
อินทผลัมกนกพรนะคะ
ดีครับผม
ก็อยู่กับเจ้าของเลยนะคะพี่ประดิษฐ์ที่เราพูดกันไลฟ์สดกันมาตลอดทางนะคะ
ครับผม ครับผม
เรามาตรงเนี้ยหลายครั้งแล้ว แต่ไม่มีโอกาสได้เจอกันสักทีนึงอยากให้พี่ประดิษฐ์แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
อ๋อครับผมเอ่อก็ชื่อประดิษฐ์นะครับสวนนี้ก็ ตั้งมาตั้งแต่ปีห้าเก้า
ค่ะ
คือเอาต้นมาจากพี่อีทนะครับตอนนั้นก็แปดสิบต้นนะครับผมปลูกนะครับปีห้าเก้ากับหกสิบ
ค่ะ ค่ะ
คือปลูกสองปีห่างกันหกเดือนนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
ผมปลูกพฤษภาแล้วก็ พฤษภา แล้วก็มามีนานะครับผมมันก็จะประมาณนี้แหละครับ
เจ็ดปี
ครับ <laughs> เพราะว่ารู้จักพี่อีทได้เจ็ดปีที่แล้วนะครับเพราะว่าก็ติดตามมาตลอดเวลาพี่อีทมีอะไรอารมณ์ผมก็ไปตลอด
<laughs> ค่ะ
สวนกนกพรนี่ก็คือเป็นชื่อที่ตั้งขึ้นมา
ค่ะ
ส่วนมากเขาก็ถามว่าชื่อแฟนหรือชื่อตัวเองอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเป็นชื่อสวนโดยเฉพาะที่ตั้งขึ้นมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
บน เนื้อที่อยู่ประมาณเจ็ดไร่นะครับที่ปลูกอย่างนี้นะครับออยู่ที่บ้านหนองกุงนะครับหมู่หนึ่งนะครับตำบลหนองกุงอำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานีครับตัวนี้ก็เข้าปีที่เจ็ดนะครับที่เอามาปลูกจากพี่อีทนะครับได้ผลผลิตมาเป็นปีที่ห้า
ค่ะ บ้านหนึ่ง ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ห้าแล้วพอปลูกสองปีก็ได้ผล
ค่ะปลูกสองปีได้ผล
ครับ ใช่ครับก็
ก็ ก็ถือว่าเร็วอยู่นะคะ
ครับผม
เพราะปกติแล้วที่เราถามกันปลูกกี่ปีได้ผลสามถึงห้าปีแต่ของพี่ก็แค่สองปีเนาะ
ครับ สองปีครับพี่ได้ผลเลย
ค่ะสองปีค่ะ
แล้วก็ปีที่ออกแรกออกผลปีแรกเนี่ยคือผมก็ไปร่วมที่พี่เปิดสวนที่สระเพลงพอดีเลยวันนี้ก็
ค่ะ ค่ะ วันนี้ต้องต้องเจอ <laughs>
เป็นโอกาสอันดี <laughs> ที่พี่ มาเยี่ยมสวนนะครับแล้วก็เอาเอาปุ๋ยมาให้ถ้าต่อไปนี้ผมก็จะใช้ปุ๋ย
ค่ะ
ของพี่อีทตลอดนะครับคือปุ๋ยตัวนี้ว่าตัวนี้นี่พี่อีทแนะนำผมมาสามปีแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ผมยังไม่มีโอกาสได้ลองสมัยนั้นโลละร้อยกว่าบาทเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
เออนั่นแหละครับแต่ว่าเสียดายนี่นี่ได้มาแล้วทุกคนก็จะใช้ตัวนี้นะครับ
ค่ะ เรื่องเรื่องของปุ๋ยนะคะสูตรยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเนี่ยอีก็ได้รับคำแนะนำมาจากทางอาหรับนะคะคนแรกที่แนะนำเลยนะคะก็เป็น ชาวปาเลสไตน์นะคะแล้วก็อาจารย์มูฮัมหมัดนะคะที่ซาอุดิอาระเบียแล้วก็เพื่อนชาวอิรักที่เขาเป็นเจ้าของสวนนะคะมายาวนานประกอบกับ
อืม
แล็ป DPD ด้วยนะคะก็แนะนำมาด้วยว่าให้ใช้สูตรยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบนะคะก็เกิดความมั่นใจก็เลยสั่งนำเข้ามานะคะบ้านเรามันไม่มีขายนะคะเคยเคยมีมานานแล้วแล้วก็เลิกไป
อืม
นะคะ
ครับ
เลยมีมานานแล้วก็เลิกไปแล้วก็นำเข้ามาใหม่เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะถือว่าเป็นปุ๋ยที่คุณภาพสูงมากๆตอนนี้มีอยู่แค่แปดสิบกระสอบ นะคะหมดชุดนี้แล้วต้องรออีกสี่เดือนเพราะว่ามาด้วยเรือนะคะรออีกสี่เดือน
ครับ ก็ยังดีรอบที่แล้วผมรอจากพี่อีทเดือนกว่าเนาะ
ค่ะหมดพอดี
ถ้ารอบนี้เนี่ย นานเลยนะสี่เดือนเนี่ยเออ
หมดพอดีพอเอาไปอบรมปุ๊บอีก็บอกว่าเออของพี่ประดิษฐ์กองไว้ด้วยใช่ไหมคะเขามาอบรมเสร็จก็ยกยกยกปึ้ง
ครับ อืม
ไม่ทันแล้วไปแล้ว
ดีที่รอไม่นาน รอบนี้เขาเร่งตุนไว้เออเพิ่มอีกเป็นหกกระสอบนะ
ค่ะ นะคะ เพิ่มเพิ่มได้เลยนะคะใครสนใจก็ตอนนี้นะคะสั่งได้เลยเพราะว่าปุ๋ยอยู่กับอินนะคะแต่ถ้าจัดอบรมปุ๊บวันนั้นอ่ะร้อยกระสอบตั้งไว้วันเดียวเกลี้ยง
ครับ อืม ครับ
นะคะพี่มีแปรรูปอะไรไปบ้างคะ
ที่ทดลองแปรรูปนะครับพี่อีทก็จะมีฟรีไดแล้วก็สเปรย์ไอ
ค่ะ ค่ะ สเปรย์ได้
น้ำอินทผลัมก็ลอง
ค่ะ
แล้วก็อินทผลัมเชื่อมอบแห้งแล้วก็อบอบอบแห้งโดยตรงโดยไม่เชื่อมนะครับลองมามาแล้ว
ค่ะ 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 ค่ะเป็นไงบ้าง
ครับ ที่น่าพอใจก็จะมีฟรีได
ค่ะ
นะครับที่น่าพอใจแล้วก็เชื่อมอบแห้ง
freeze dry ค่ะ
แล้วก็อบแห้ง
ค่ะ
ตามลำดับพี่
ค่ะ
แต่เขาบอกว่าต้นทุนมันค่อนข้างจะสูงสำหรับฟรีไดนะครับ
ใช่ สำหรับ freeze dry ก็ลงทุนเครื่องจักรก็หลักสิบล้านขึ้นนะคะแต่ว่าก็ลงไปเหลือ
ครับ ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือการตั้งเซตเครื่องสำหรับ
อืม
freeze dry แต่ทีเนี้ยไวน์เข้ามาก่อนเพราะว่าถ้าเราสามารถทำไวน์และส่งออกได้ในระดับประเทศมันเป็นรายได้ของประเทศชาตินะคะมันเป็นรายได้ของเกษตรกรเป็นรายได้ของประเทศชาติเลยทีนี้ก็ต้องอขอความกรุณานะคะผู้หลักผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะคะมันเป็นโอกาสของประเทศเราที่เราจะส่งสินค้าอีกตัวหนึ่งออกไปสู้กับเขานะคะเขามีองุ่นเขาก็ยังสนับสนุนเกษตรกรเขา
อืม ครับ
ทำไวน์ส่งมาขายให้เรา
ครับ
และเราทำไมไม่ทำไวน์ส่งไปขายให้เขานะคะเป็นรายได้ในการส่งออกตรงนี้นะคะคิดว่าเรื่องนี้เราก็คงจะเดินกันไปได้ให้เต็มที่นะคะเพราะว่าเอกสารต่างๆอะไรทุกอย่างเราพร้อมสถานที่เราพร้อมที่สำคัญนะคะเกษตรกรพร้อมนะคะเห็นอาจารย์ที่ทำนะท่านก็ทำเบียร์ทำไวน์ทำอะไรมาก็เยอะแล้วถูกต้องทุกอย่างคิดว่าไม่น่าจะยากเพราะเขามีประสบการณ์อยู่แล้ว
อืม อืม ครับ
ก็ อีกสวนหนึ่งสวนคุณภาพนะคะเรียนรู้ทุกรูปแบบทดลองทุกอย่าง
จุดนี้เขาเรียกว่าจุดจุดเรียนรู้มัน
จุดเรียนรู้
เป็นแล้วก็เป็นศูนย์เครือข่าย
ค่ะ
การเพิ่มผลผลิตการเกษตร
ค่ะ
ผมก็เลยปลูกพืชหลายชนิดขึ้น
ค่ะ
เราลองลองปลูกอ้อยปลูกพุทรา
ค่ะ
ปลูกองุ่นปลูกกล้วยหอมอย่างนี้นะปลูกไม้ที่อื่นมันเป็นจุดเลือกตัวนี้มันดี
ค่ะ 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 เรียนรู้ว่ามันปลูกอะไรได้บ้างในเขตนี้ค่ะ
แต่ถ้าเขาเข้าเข้ามาดูใช่มัน บ้านเรามันปลูกได้ผลอะไรนี้เราก็ส่งเสริมแนะนำเขาได้นะพวกเกษตรกรที่เข้ามา
ค่ะ ค่ะ เป็นอีกหนึ่งสวนนะคะที่เป็นศูนย์เรียนรู้นะคะแล้วก็ให้ความรู้กับเกษตรกรคุ้มค่านะคะมาที่นี่ตัวเองมาก็ยังคุ้มค่าเลยเพราะฉะนั้นทุกคนที่อยากจะเรียนรู้นะคะถึงฤดูกาลอินทผลัมนะคะมาชิมมาชมมาช็อปแล้วก็มาเรียนรู้ด้วยจากพี่ประดิษฐ์นะคะสวน
สวนกนกพรอินทผลัมครับผม
ค่ะบอกพิกัดเลยค่ะ
ออยู่หมู่หนึ่งครับบ้านหนองกุงใหญ่ตำบลหนองกุงอำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานีครับมาที่นี่ได้ชมได้ชิมฟรีส่วนซื้อไม่ซื้อเนี่ยคือแล้วแต่ท่านจะเห็นใจทางสวนนะครับ
แล้วแต่และจะถูกใจนะคะแล้วแต่จะถูกใจ
ผม ครับผม ตัวนี้แหละคือปากต่อปากลูกค้าที่เข้ามาสวนครับผม
ค่ะ นะคะก็ฝากอีกหนึ่งสวนนะคะในเครือ Ed Wood Farm นะคะคุณภาพที่เราเกาะกลุ่มกันมานะคะใจเดียวกันใจตรงกันเราถึงมาเป็นกลุ่มเดียวกันได้นะคะอย่าลืมนะคะอยู่ใกล้เขตนี้อยากจะมาเที่ยวนะคะมาชิมมาชมมาชอบสวนกนกพรอินทผลัมค่ะ แล้วก็พบกันใหม่นะคะในคลิปต่อๆไปแต่อย่าลืมนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้อีกด้วยนะคะเพื่อเปิดการมองเห็นของ เอ ไอ แล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่อีทครับ
สวัสดีค่ะพี่ประดิษฐ์ค่ะ